ซุปตาร์เกาหลีฮันโซฮีกำลังจะมีโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่คู่กับพระเอกดาวรุ่งพุ่งแรงอย่าง ชาอึนอูกับมินิซีรีส์เว็บตูนที่รู้จักกันในเรื่อง นางร้ายหุ่นเชิดบอกเล่าเรื่องราวของเจ้าหญิง ผู้ซึ่งควบคุมโดยพี่ชายของเธอ ทำตัวราวกับว่าเธอเป็นตุ๊กตาที่เต็มใจทำตามคำสั่งของใครก็ตาม อย่างไรก็ตาม ในไม่ช้าเธอก็หลุดพ้นจากการควบคุมของพี่ชายของเธอ และต่อสู้แย่งชิงอำนาจกับเขา โดยในเรื่องฮันโซฮีจะรับบทเป็นเจ้าหญิงคาเยนาฮิน พี่สาวของจักรพรรดิผู้งดงามหาใครเปรียบ มีชีวิตดั่งตุ๊กตาหุ่นเชิด และล่าสุดมีการเผยแพร่ภาพของฮันโซฮีในลุคอเจ้าหญิงคาเยนาฮิน ที่ดูสวยออร่างามสง่าดุจราชนิกูลชั้นสูงที่เกินเอื้อมถึง จะเป็นอย่างไรต้องลองไปชมกันเต็มๆนะคะ
I am stuck in the dreaming. I can't help what I'm feeling. I don't know if I'm breathing when.